สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามหรือผู้ที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับ กับช่องนี้ครับ ช่องทุกวันคือโอกาส อย่าลืมนะครับว่าถ้าชอบคลิปของเรานะครับ คลิปไหนๆก็ตาม รบกวนฝากกดติดตามครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้คนที่คุณอยากให้เขาพบเจอแต่สิ่งดีๆ เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปเหมือนทุกๆครั้งที่เปิดโอกาสให้กับคนที่ศรัทธา ก่อนจะเข้าไปชมเนื้อหาของคลิป ผมฝากคำย้ำเตือนก่อนนะครับว่าเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลนะครับทำมาเพื่อเปิดโอกาสนะครับ เปิดโอกาสให้กับคนที่ศรัทธา ตัวเลขทั้งหมดไม่มีนะครับ ผมไม่เคยให้สูตรนะครับ แล้วก็ไม่แจกสูตรเด็ดขาดนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ย้ำนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ให้รับชมเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาละครับ เห็น เห็นตรงตรงนี้แล้วรู้สึกชื่นใจนะครับ เขียวทุกๆครั้งนะครับ ทุกๆงวดที่ผมทำ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันวิเคราะห์เลขมงคลที่ผ่านมาวันที่ สามสิบเอ็ด เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมบอกเลยว่าสุดยอด เพราะผมเห็นแวบๆแล้วว่าเข้าทุกตัวเลยก็ว่าได้นะ เรามาดูพร้อมๆกัน เริ่มแรกเริ่มของฝั่งปกติก่อนนะครับ กับเลขเน่านะ เลขเน่าชัดเจนบนตัวเองนะครับ ไม่มีศูนย์ให้เห็นเลยทั้งหน่วยสิบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถือว่าเลขเน่าผ่านครับ และถือว่ามาดีมากนะครับ งวดที่แล้วก็แบบนี้ เพราะเราตัดเลขไปได้ เราทำอย่างเงี้ยถ้าเราตัดเลขไปได้ครับ ไม่บอกให้ตัดเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ แต่ผมจะสื่อว่าสมมุติถ้าเกิดใครกำลังมองหาในส่วนของเลขสองตัว และอยากจะจับ คุณสามารถตัดได้ไปเลยเต็มๆนะ ร่วมสิบตัวเลยทีเดียวนะครับ และถ้าเกิดเอามามองดีเนี่ยอาจจะตัดได้ถึงยี่สิบตัวนะ มันช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ผมบอกก่อน ถัดมาครับ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม สองห้าหนึ่งสอง ครับ สองห้าหนึ่งสอง ครับ ชัดนะครับ เลขมงคล รอบนี้เกิดความมงคลแบบเต็มๆนะ เต็มๆกับ หนึ่งสอง และ สองห้า ไม่ต้องจับอะไรทั้งสิ้น จับมงคลชนมงคล มน มงคล โอ้โห ดู ดูลิ้นพันกันเลยทีเดียว เอาไปเลยเต็มๆ เพราะฉะนั้นปกติใครตามใครได้ก็รวยรวยมงคลมงคลมงคลไปนะครับ ถัดมาพิเศษ พิเศษเรามาดูในเรื่องของเลขเน่าก่อนเลย ก็เรียกได้ว่าสำเร็จกันไป ตัดกันไปได้สวยงามนะครับ แล้วมาดูเลขมงคล เลขมงคลผมน่าเสียดาย ผมเสียดายตรงนี้มาก รู้ป่ะ ผมอะใจผมลังเลนะเรื่องจริงตอนแรกเลยลังเลว่าอยากจะเล่นสี่ จริงๆนะ ถ้าไม่งั้นนะจับสี่เก้านะได้เลยเพราะผมคิดว่าไงเก้ามาแน่นอน ผมเวงไว้ไงเก้ามาแน่นอนต้องมีหลักสูงอะผมเล็งหลักสูงสังเกตไหม สังเกตไหม สังเกตไหม เจ็ด หกและเก้าผมเล็งหลักสูงไว้เลย พลาด พลาดจริงๆเพราะฉะนั้นพิเศษต้องบอกก่อนว่าผมถือว่าผมพลาดอ่ะผมยอมรับไปเลยพิเศษพลาดนะครับพิเศษถือว่าพลาด นะ ถัดมา วี ไอ พี เลขเน่ายังคงได้อยู่ สวยๆกันไปสำหรับเลขเน่า นะครับสำหรับเลขเน่า สวยๆกันไป นะ มาดูฝั่งของเลขมงคลยังเกิดความมงคลยังเกิดความมงคลเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ เลขมงคลแผงฤทธิ์ครับ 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 ห้าหนึ่ง เกิดความมงคลและผมบอกแล้วว่าผมเล็งสูงไว้ ผมเล็งสูงไว้เจ็ดหก เจ็ดหกเก้า เนี่ย เนี่ยถ้าผมแปดหนึ่งมาตรงนี้นะ นะครับก็จะเห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกเลยใครมองเลขมงคลของผมและเอาไปใช้เกิดความมงคลแน่นอน แน่นอนแน่นอนนะครับ แน่นอน อ่ะไม่รอช้าผมเชื่อว่าหลายๆคนมอง หาเลขมงคลของวันที่หนึ่ง วันสำคัญแล้วผมบอกก่อนนะครับวันที่หนึ่งย้อนดูคลิปของผมนะครับมีเลขมงคลของรัฐบาลนะ มีเลขมงคลของรัฐบาลนะครับบอกก่อนนะครับ มาดูวิเคราะห์ เลขมงคล ฮานอยครับ จำวันที่เท่าไหร่ครับ ลายมือไม่ไม่เคยสวยเลย วิเคราะห์ เลขมงคล ฮานอย จำวันที่หนึ่งครับเดือนหกครับ สองห้าหกห้า เลขมงคล ที่ผมเล็งไว้ นะครับที่ผมเล็งไว้มีดังนี้ หนึ่ง ห้า เจ็ดและสอง หนึ่งห้าเจ็ดและสองครับ เลขเน่าวันนี้ผมใช้เลขเน่าสองตัวนะครับ เอาไปตัดกันลองดูนะครับผมให้ศูนย์ครับ กับสาม นะศูนย์กับสามตัดไปได้เยอะครับ ศูนย์กับสามตัดไปได้เยอะ นะครับส่วนเลขมงคลจับคู่ที่ผมเล็งไว้มีดังนี้ครับ หนึ่งสี่ครับ นะ ห้าสี่ เจ็ดสี่และสองสี่ ถัดมาครับหนึ่งแปด ห้าแปด เจ็ดแปดและ สองแปดครับ สุดท้ายครับผมว่าทุกคนคิดอยู่ในใจอยู่แล้วหนึ่งเก้าถูกต้องครับ ห้าเก้า เจ็ดเก้าและสองเก้า แคปได้แคปบอกต่อ ผมไม่หวงนะครับขอแค่แชร์คลิปของผมให้หน่อยบอกต่อผ่านคลิปของผมให้หน่อย นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกดไลค์ด้วยกดติดตามด้วย มันเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมครับจริงๆ ยังไงตามใครที่ใช้เลขมงคลของผมนะครับก็ขอให้เกิดความมงคลไม่ว่าจะทิศทางใดก็ตาม เปิดโอกาสให้กับตัวเองครับและเราจะพบกับโอกาส สำหรับวันนี้ วิเคราะห์เลขมงคลฮานอยประจำวันที่หนึ่งเดือนหก ขอให้เฮงๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ